จังหวะนายกลุงตู่เก็บกระเป๋าบ๊ายบายไทยแลนด์บินไปทริปยุโรป สาม วันเมื่อคืนฮาโลวีนที่ผ่านมาเพื่อไปร่วมประชุม คอป ยี่สิบหก ที่ Glasgow สหราชอาณาจักรก่อนวันเปิดประเทศให้ฝรั่งเข้ามาเที่ยวตั้งแต่วันนี้โดยให้ลุงป้อมสรสองรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกโดยนายกลุงตู่จะกลับมาแลนดิ้งประเทศไทยก็ช่วงบ่ายวันพุธที่ สาม พฤศจิกายนและประชุมครม.สี่ พฤศจิกายนในขณะการเมืองช่วงนายกรัฐมนตรีไม่อยู่กำลังกระเพื่อมต่อในอัตราเร่งนอกเหนือไปจากกระแสแห่งร่องรอยความขัดแย้งในพลังประชารัฐกรณีศึกนายพลกับผู้กองลุงตู่กับผู้กองนัดที่ส่งผลสะเทือนไปทุกน่านน้ำการเมืองตั้งแต่ในพลังประชารัฐกลุ่มก๊วนสามมิตรชลบุรีและกลุ่มอื่นๆออกมายังพรรคร่วมรัฐบาลยืนยันฝ่ายค้านต่อปัญหาเสถียรภาพรัฐบาลที่มีสัญญาณความสุ่มเสี่ยงกับจังหวะอันตรายระหว่างการเปิดสมัยประชุมสภานับตั้งแต่วันนี้ที่มีกฎหมายสำคัญเข้าสู่การพิจารณาลงมติที่หมิ่นเหม่กับอุบัติเหตุทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นกับนายกลุงตู่เช่นกันเป็นแรงกระเพื่อมต่อที่ก่อให้เกิดคลื่นลูกใหม่เมื่อมีการโยนก้อนหินก้อนใหม่ลงไปในน้ำที่กระเพื่อมอยู่แล้วกับการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของพี่โทนี่เข้ามาเป็นตัวละครใหม่ในสมการการเมืองเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งแม้อุ๊งอิ๊งจะประกาศตัวชัดเจนว่ายังไม่เล่นการเมืองแต่ในทางการเมืองคือการเปิดหน้าว่าทั้งพี่โทนี่และคุณหญิงอ้อแม่ทัพหลังม่านว่าเดินเกมการเมืองและกลายเป็นการพลิกเกมให้คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยพุ่งแซงเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยก้าวไกลของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ในด้านตัวบุคคลมีคะแนนนิยมอันดับหนึ่งเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแซงนายกลุงตู่ตามโพลของสวนดุสิตล่าสุดที่ก็สอดรับกับนิดาโพลก่อนหน้านี้ไม่นานที่ชี้ว่าลุงตู่ขาลงคะแนนหล่นเป็นอันดับสองโดยอันดับหนึ่งยังไม่มี เรียกว่าการปรากฏตัวของอุ๊งอิ๊งที่นายกลุงตู่บอกว่าเขาเป็นใครไม่รู้จักก่อนโดนย้อนถามว่าก็เป็นหลานอาปู่ยิ่งลักษณ์ไงยิ่งส่งผลให้เซียนการเมืองจากทุกป้อมค่ายต้องนั่งวิเคราะห์ในสภาพการใหม่ทั้งสภาวะการแย่งกลุ่มเป้าหมายกันในทีระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลดังการหันมากล้าขึ้นของเพื่อไทยกับการดิสครับรีแบนเปลี่ยนหมอชลน่านมาแทนเสี่ยคอสเตอร์สมพงษ์อมรวิวัฒน์ในการรับลูกข้อเสนอของม็อบเด็กปมแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเมื่อวานที่ม็อบใหญ่ชิมรางเปิดประเทศจากแถลงการล่าสุดของเพื่อไทยที่ทั้งอาจารย์ปิยบุตรและรังสิมันต์โรมจากก้าวไกลบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พรรคการเมืองจะร่วมมือกันแก้ปัญหาการทำลายล้างผู้เห็นต่างทางการเมืองผ่านการปรับตัวแข่งขันทางนโยบายให้ประชาชนได้ประโยชน์หลังจากที่พรรคก้าวไกลเดินเรื่องนี้มาก่อนแต่สภาไม่ตอบรับ ในขณะที่เมื่อหันมาที่สามลุงแห่งศูนย์อำนาจสามปอและพรรคพลังประชารัฐที่ยังคงสารวนอยู่กับความขัดแย้งปมข่าวปล่อยความแตกแยกในสามปอถึงขนาดจะตั้งพรรคใหม่ของปลัดชิงในขณะที่ลดระดับล่างลงมาก็มีร่องรอยการมองหน้ากันไม่ติดระหว่างกลุ่มก๊วนหกรัฐมนตรีกับผู้กองนัทที่หัวหน้าป้อมประกาศแล้วว่าหากไม่ใช่ผู้กองนัทแล้วจะใช้ใครในศึกเลือกตั้งที่อาจจะเกิดขึ้นยิ่งเห็นสัญญาณผ่านภาพอุ๊งอิ๊งก็ยิ่งทำให้ต้องเลิกขัดแย้งกันให้ได้อย่างที่อดีตกุนซือรองนายกรัฐมนตรีวิเคราะห์ว่าเพราะในสมรภูมิครั้งหน้ามีแนวโน้มว่าพลังประชารัฐต้องสู้กับพรรคฝ่ายค้านในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคนอกจากจะเร่งระดมไพร่พลนักการเมืองท้องถิ่นหวังได้มาอันดับสองที่เริ่มออกท่าพร้อมจะจับมือกับใครก็ได้ที่ได้เป็นรัฐบาลเช่นเดียวกับอาการแตกตัวของสวที่กำลังดูทิศทางลมการไปต่อของนายกลุงตู่ไม่นับรวมสัญญาณคล้ายที่จะบอกว่าลุงตู่ขายไม่ได้ที่ส่งผ่านจากทั้งบิ๊กป้อมและผู้กองนัทกับการไม่บอกว่าจะเสนอแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐแค่ลุงตู่เพียงชื่อเดียว